ผมซื้อให้พี่กะอันหนึ่งครับ
พร้อมในลูกของน้องยัง
สุดยอดนะ มันก็ได้อย่าง อร่อย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ที่เซเว่นมีขนมมากมายเลย ไม่รู้ผมจะเลือกอันไหนมีเยอะมากเลย ไปดูกันค่ะ
นี่เอาคนละไม้ไหนแล้ว
มาแล้วจะเอาไปซื้อของที่ ไม่ เอาสองอย่างไม่ได้ ตอนนี้เราได้เป็น ขนมมาสไรเดอร์ครับพอ15 บาทเอง40อันนี้50รวมกัน
ก็50 บาทไงถูกต้อง
มันจะสำหรับ
ขอซื้อไหม
นี่ครับเนี่ยดูตรงนี้เขาบอกว่า ถ่าย
ขอซื้อนี้แล้วกัน
ก็ พอถ่ายมันจะออกมาจากในนี้ครับ ที่ผมชอบเพราะว่ามันมีขนมครับ
แน่ใจ
แน่ใจ
เอาจริงๆ
เฮ้ยลองดูบนนี้
เอาจริงๆสาเหตุจริงๆอ่ะ
ครับ ผมซื้อให้พี่กะอันหนึ่งครับโอ้โห เพื่อ หลังจากที่เราไปเซเว่นมาเรียบร้อยเราไปซื้อนี่มาครับ
แต่ว่าถุงมันเหนียวมาก
เรามาแกะที่นี่ครับมันบรรยากาศดีครับ โอ้โหมันแพ็คอย่างดี25 บาทครับเขาบอกว่า อ๋อ นี่ครับเข็มกลัดมันคือเข็มกลัดเดี๋ยวต้นทำยังไงวะ แกะออกมายังไงวะเปิดแล้วก็มันจะเป็นเข็มกลัด เข็มกลัดมาสไรเดอร์งั้นเราแกะดู นี่ครับติดไว้ติดหน้าอกเวลาไปเที่ยวไหน เห็นน้ำอยู่พอดีเลย แกะ
มาชมบรรยากาศดีๆครับ ที่หน้าเมืองหลังจากซื้อ ของที่เซเว่น
วิธีการแกะมันก็กดไปที่ตรงนี้
นี่ครับ
เป็นอะไรเนี่ย นี่ติดเลยไหม ติดแบบนี้นะไหม นี่ติดแบบนี้ ก็จะมีเชือก
พร้อมในลูกของน้องยัง
เฮ้ย อย่างเท่ ดูดิก็ไม่เข้า คู่ นี่ของผมครับอย่างเท่ สุดยอดนะ <laughs> ของผมเป็นแบบนี้ครับ อร่อย มันก็ได้อย่าง อร่อย
นี่
การแสดงนะ
เนื้อแน่นอร่อยกัน
อย่างอร่อย
ร้อนๆครับ ของผมก็ไม่แพ้กับน้องนะครับแค่ไม่คิดได้อยู่แล้ว สำหรับมาสไรเดอร์เข็มกลัดมาสไรเดอร์จีโอ สามารถสะสมได้แล้วนะครับ มีทั้งหมด 20 แบบ ราคาก็ 25 บาท ไปซื้อกันได้นะครับ มาสะสมพร้อมกับพี่ก้านะครับ ที่ขายที่ 7-11 และ
ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ
ร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ
ทั่วไป
ทั่วไป
เพียงแค่25 บาท ขนมมันเป็นช็อกโกแลตเหรอ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ผมด้วยครับบ๊ายบายผมขอไปก่อน ปัง รอง แบงร่าง ตื้อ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 
แฟมิลี่ไทม์by สามต้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ